สวัสดีครับ ผมเต๋อรัฐนันท์นะฮะ และนี่คือรายการ CultureShake ซึ่งวันนี้เราจะขอเปลี่ยนเป็น Culture Shock นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราจะมาแนะนำวันนี้อยู่ใกล้กับช่วงเวลา Halloween พอดีนะครับ เราจะมาแนะนำหนัง cult classic ที่เป็น horror films หรือว่าหนังสยองขวัญนะครับ จากปี 1974 นั่นก็คือ The Texas Chainsaw Massacre และวันนี้ผมแต่งตัวมาในนามของ The Leatherface ตัวละครที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของวงการภาพยนตร์สยองขวัญไปตลอดกาล อ๋อ คุณนั่งคิดตั้งนานว่าเสียงมันเหมือนอะไร เสียงมันเหมือนกบเหลาดินสอไฟฟ้า เออ ใช่ใช่ นั่งคิดอยู่ตั้งนานว่าเสียงมันเหมือนอะไรวะ เออ เสียงมันเหมือนกบเหลาดินสอไฟฟ้าเลย เย้ เอาละฮะ มาพูดถึงเรื่องราวของ The Texas Chainsaw Massacre นะครับ เอาจริงๆ ถ้าถามคนในยุคนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงหนังสยองขวัญที่อยู่ในดวงใจเนี่ย เราก็อาจจะมีภาพจำหรือว่ามีหนังที่คิดว่า เอ้ย ถ้าพูดถึงหนังสยองขวัญก็ต้องเรื่องนี้สิ อาจจะเป็น The Conjuring ก็ได้ อาจจะเป็น Hereditary ก็ได้นะฮะ Midsommar หรือว่าจริงๆ ก็มีอีกเยอะแยะมากมายหลายช่องหลายรูปแบบของหนังสยองขวัญ ซึ่งแตกออกไปเยอะมากๆนะครับ รวมไปถึง French Horror New Wave เองอย่าง โอ้ อีกเยอะอะผมบอกเลยนะครับผม แต่ว่าคราวนี้หนังสยองขวัญอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่ามาถึงแล้ว น่าสนใจ แล้วก็เป็นจุดที่เปลี่ยนให้หนังสยองขวัญเองเนี่ย ได้เดินตาม หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้หนังสยองขวัญในยุคหลังๆ มาอีกยาวนานเลยก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะฮะหนังสยองขวัญทุนต่ำที่ถ่ายทำกัน แล้วก็ออกฉายในปี 1974 The Texas Chainsaw Massacre นะครับผลงานการกำกับของ Tobe Hooper นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัวหนังเองเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฆาตกรต่อเนื่องนะครับผมที่มีอยู่จริง แล้วก็ มีคดีจริงๆ ตามหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกเอาไว้ด้วยครับ โอเค สิ่งแรกที่เราจะพูดถึงนะครับผมก็คือ The Leatherface นั่นเองนะฮะ หรือว่าจริงๆแล้วก็คือฆาตกรที่มีตัวตนอยู่จริงนะครับผมก็คือ Ed Gein นะฮะ แต่จริงๆแล้วก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องนั้นเนี่ย จริงๆ อยากจะพูดถึงเรื่องของตัวภาพยนตร์ก่อนที่ออกฉายในปี 1974 ด้วยความที่มันเป็นหนังทุนต่ำแล้วก็มีความคล้ายคลึงกับ Snuff Films นะฮะ Snuff Film เนี่ยก็เป็นภาพยนตร์ที่คือเขาเคลมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น footage ที่ถ่ายจากเรื่องจริง ไม่ใช่การถ่ายทำโดยการใช้ prop หรือว่าของประกอบ หรือว่าเป็นการถ่ายทำแบบภาพยนตร์เนี่ยนะฮะก็คือถ่ายแบบไหนมาคือถ่ายเรื่องจริงมาแล้วก็เอามาฉาย ซึ่งมักก็จะเป็นเรื่องราวโหดๆสยองขวัญทั้งหลายเนี่ยนะครับผมซึ่งณตอนที่ตัวหนังออกฉายเอง 1974 เองเนี่ยณภาษาหนังของตอนนั้นเอง มันก็จะต้องอ่ะในมุมมองของภาพยนตร์มันต้องมีภาพมีเสียงเพื่อเร้าอารมณ์ของคนดูใช่ไหมฮะ แต่ว่าคราวนี้ The Leatherface เองในการเปิดตัวของตัว Leatherface ในภาพยนตร์เรื่อง The Texas Chainsaw Massacre เองเนี่ยมันน่าสนใจมากกว่าฆาตกรหรือว่าตัวละครที่เป็นนักฆ่าจากภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีเสียงเร้าอะไรเลย เดี๋ยวจะให้ไปดูช่วง introduction หรือไม่จะบอกว่าเป็นช่วงเปิดตัวแล้วกันของ Leatherface ว่ามันดิบขนาดไหน แล้ว หลังจากที่ตัวหนังออกฉายไปนะครับ ทุกคนก็มีเสียงแตกออกไปเพราะว่าหนึ่ง คนก็ที่กลัวก็รู้สึกว่าเออมันน่ากลัวจริงๆ เพราะว่าด้วยภาษาของหนังเองเนี่ยมันมีความดิบความสมจริงนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีเสียงที่เป็น ambience อะไรที่มันเยอะแยะ หรือว่าอย่างนี้ใช้ ambience เสียงเยอะ แต่ไม่ได้มีสกอร์หรือว่า sound ประกอบ อย่างอ่ะถ้านึกภาพหนังคลาสสิกอีกหนึ่งเรื่องอย่างไซโคเองเนี่ยถ้าจำกันได้ ฉากตอนที่มีดแทงใช่ไหมฮะเป็นบ้าน เปิดม่านเสร็จแล้วก็ตัดมาเห็นมีดแล้วค่อยแทงแล้วมันก็เสียงวิ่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 งเป็นภาพจำซึ่งตอนนั้นเองผมเชื่อว่า perception ของคนดูหรือว่าการรับรู้ของคนดูในยุคนั้นน่ะมันก็น่าจะติดภาพหรือว่าเสียงหรือว่าความสยองขวัญอะไรแบบนั้น หรือว่าอย่างน้อยๆ ถ้าเป็นยุคนี้เอง ถ้าเราดูหนังสยองขวัญเราก็จะรู้แล้วว่าซีนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเสียง ambience มาประมาณนี้ หรือว่าสกอร์มาประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับ The Texas Chainsaw Massacre ในการเปิดตัว Leatherface ครั้งแรกเนี่ย คือมันไม่มีอะไรเลย มีแค่เหยื่อคนหนึ่งที่กำลังเดินเข้ามาในบ้าน มาตามหา ว่ามีใครอยู่บ้านหรือเปล่า แล้ว Leatherface ก็เดินออกมา แล้วก็ทุบหัว เสร็จแล้วก็จัดการกับศพ แล้วก็ปิดประตู น่าทำให้คนดูในยุคนั้นเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะช็อกมากเลยทีเดียว เสียงมันก็แตกไปทั้งมีทั้งคนที่ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าเออหนังมันดิบมัน real แล้วมันดูสมจริง แล้วก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าหมุดหมายใหม่ของประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์สยองขวัญเลยก็ว่าได้นะครับ กับคนที่รู้สึกว่าไม่อิน รู้สึกว่าหนังมันดูแบบว่าอาจจะไม่ real หรือว่ามองไปอีกทางนึงว่าหนังมันอาจจะดิบจนเกินไปจนรู้สึกว่าแหยะหรือแหวกกับมันไปเลย ก็น่าจะเป็นได้นะฮะเพราะว่าณตอนนั้นเองคือต้องบอกว่านั่นคือปี 1974 มันยังไม่ได้มีหนังอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าไล่มาตั้งแต่ 1974 ยาวมาจนถึงปี 2022 เองเนี่ยไม่ได้นับเฉพาะเรื่องราวของ Leatherface นะฮะที่ได้รับเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ไปสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยเป็นเกมด้วยในพูดถึง Sawyer Family หรือครอบครัวมนุษย์กินคนหรืออะไรเนี่ยนะฮะ จริงๆ เอาเฉพาะ Texas Chainsaw Massacre เองทั้งภาค Reboot ภาค 2 3 อะไรนี่ก็ทำมาเยอะมากแล้ว รวมไปถึงภาคที่ออกฉายในปีนี้ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาด้วยที่เขา reboot กันไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะแต่จริงๆ แล้วเอาจริง message เดียวกันเหมือนกับหนังต้นฉบับปี 1974 ค่อนข้างที่จะเกือบเป๊ะเหมือนกัน แต่ว่าความน่ากลัวความดิบมันเทียบกันไม่ได้เลยกับ Texas Chainsaw Massacre ปี 1974 ฮะ พูดถึงแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ของ Tobe Hooper เนี่ยนะฮะจริงๆก็น่าสนใจมากเหมือนกันเขาบอกว่าโทบี้เองเนี่ยคือก็ไป mall หรือว่าไปห้างสรรพสินค้าในวันอาทิตย์นะฮะซึ่งคนเนี่ยมันก็จะเยอะมากแล้วรู้สึกว่าเขาก็แค่อยากจะมาซื้อของแล้วก็กลับบ้านออกไปแต่ปรากฏว่าคนมันเยอะมากกว่าจะได้เดินออกจากห้างเองเนี่ยมันก็ต้องฝ่าฝูงชนออกไปแล้วเขาก็หันไปเจอกับเลื่อยไฟฟ้าพอดีแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงถ้าเราเอาเลื่อยไฟฟ้ามาไล่ ฆ่าคน <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเป็นไอเดียที่มันค่อนข้างน่ากลัวมากนะครับผม แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยนะฮะมันมีเรื่องราวของฆาตกรที่เป็น serial killer หรือว่าฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยนะครับที่ถูกบันทึก ในหน้าประวัติศาสตร์ของ serial killer หรือว่าฆาตกรฆ่าต่อเนื่องเนี่ยนะฮะในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเอง ซึ่งก่อคดีในช่วงปลายๆยุค 50 ปลายๆแล้วนะฮะยาวมา 60 มาซึ่งทุกคนก็ถ้าใครเคยได้ยินเรื่องของฆาตกรที่ ตัดศพมาเสร็จแล้วก็ชำแหละศพหรือว่าลอกผิวหนังของศพมาเก็บเอาไว้เนี่ยจริงๆมันก็ได้ยินกันมาบ่อยใช่ไหมฮะแต่ว่าชื่อของเขานั่นก็คือเอ็ดจีนนั่นเองนะครับผมจริงๆผมเคยได้ยินเรื่องราวของเอ็ดจีนมาตั้งแต่ตอนที่ได้อ่านหนังสือเลี้ยงลูกอย่างไรให้เป็นฆาตกรตัวเอ็ดจีนเองนี้ก็เติบโตมาในครอบครัวที่คุณแม่เนี่ยค่อนข้างเคร่งศาสนานะครับแล้วก็ บอกพร่ำสอนลูกตัวเองทุกวันว่าผู้หญิงคนอื่นเนี่ย ที่ไม่ใช่แม่เนี่ยคือจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ดีแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเครื่องมือของปีศาจที่เอาไว้ล่อลวงเขาพูดถึง temptation พูดถึงเรื่องของความเป็นบาปเนี่ยนะฮะเพราะว่าแม่เขาเป็นคนเคร่งศาสนามากแล้วก็เป็นที่มาว่าวันหนึ่งพอคุณพ่อเขาจากไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาก็เริ่มก่อเหตุแล้วก็ไปตัดศพเก็บเอาไว้นะฮะพอตัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ตัด เขาเรียกว่าผิวหนังของเหยื่อเสร็จแล้วก็ทำเป็นหุ่นเอาไว้แล้วก็เอาออกมาใส่ในวันที่พระจันทร์เต็มดวงแล้วก็เต้นแล้วก็เห็นภาพตัวเองซึ่งตรงนี้มันมี bonding มันมีความผูกพันอะไรบางอย่างระหว่างตัวเขาวันนี้วิธีคิดที่ มันผิดปกติของเขาแล้วก็วิธีการเลี้ยงดูจากแม่ของเขาอะนะครับผมแต่ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เข้ามาเป็นแรงบันดาลใจให้สร้าง Leatherface แล้วก็เป็นตำนานให้ Leatherface เองเนี่ยถูกส่งทอดต่อมาในภาพยนตร์อีกหลายๆเรื่องนะครับ พูดถึงเรื่องของการถ่ายทำเนี่ยไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับผมเพราะอย่างที่บอกว่าหนังณตอนนั้นเองเนี่ยเป็นหนังที่ทุนค่อนข้างต่ำนะครับก็อย่างที่เราเห็นจริงๆแล้วภาพหนังเองเนี่ย ย้อนกลับไปดูจริงๆก็ดูทุนต่ำจริงๆแล้วก็ถ่ายทำกันในเท็กซัสนะครับในวันที่อากาศที่มันร้อนมากๆแล้วปรากฏว่า ทีมงานรวมไปถึงนักแสดงเองก็ไม่ได้มีรถหรูหราอะไรการถ่ายทำเองก็ต้องถ่ายทำในที่ที่แบบว่ามันกันดารมากๆนะฮะแล้วที่สำคัญอากาศเนี่ยเขาบอกว่าโดยเฉลี่ยปกติอเมริกันเขาใช้ฟาเรนไฮต์ใช่ไหมแต่เราพูดเซลเซียสไปเลยก็แล้วกันนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ 45-46 องศาเซลเซียสนะฮะซึ่งมันเป็นทะเลทรายมันคือเท็กซัสมันร้อนอ่ะ แล้วด้วยความที่อากาศมันร้อนมากเนี่ยนะฮะการช่วงของการถ่ายทำภายในบ้านเนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานที่มันจะต้องหยุดการถ่ายทำแล้วก็ต้องวิ่งออกมาเพื่อสูดอากาศหรือว่าออกมาอ้วกบ้างเพราะว่าในบริเวณรอบๆเองเนี่ยมันก็ต้องมีซากศพซากสัตว์อะไรแบบนี้นะครับผมด้วยความร้อนระดับนั้นเองเนี่ยมันก็ทำให้ไอ้ทั้งกลิ่นเองทั้งความร้อนเองมันอบอวลไปหมดซึ่งบอกว่าการถ่ายทำเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะค่อนข้างจะโหดพอๆกับความโหดของหนังเลยทีเดียวนะฮะ แต่ความสมจริงนะฮะและความน่าสนใจของ Texas Chainsaw Massacre เนี่ยยังไม่ได้จบอยู่แค่นี้นะฮะเรื่องเฮี้ยนๆนี่มันยังมีอีกเยอะมากเลยนะฮะหนึ่งในเรื่องเฮี้ยนที่มันเกิดขึ้นจริงในช่วงของการถ่ายทำก็คือเรื่องราวของแชลลี่นะฮะนางเอกของเรื่องที่นำแสดงโดย Marilyn Burns เนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามันจะมีช่วงที่เธอเนี่ยต้องถูกมีดกรีดมือแล้วก็เอาเลือดเนี่ยไปให้ คุณลุงคนหนึ่งหรือว่าคุณปู่คนหนึ่งในชุดสูทเนี่ยนะฮะดื่มเลือดปรากฏว่าทีมงานเองเนี่ยเขาก็เตรียม prop มาก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เป็นมีดที่สามารถจะปล่อยเลือดออกมาได้นะครับเพื่อที่ให้มันนักแสดงเนี่ยไม่ต้องเจ็บตัวนะครับผมก็แน่นอนมันเป็นภาพยนตร์นะฮะ ปรากฏว่าคือทำยังไงไอ้เลือดเนี่ยมันก็ไม่ยอมออกมาจากไอ้มีด prop นี่สักทีปรากฏว่าไปไปมามาก็เลยมีการออกไอเดียกันว่าใช้มีดจริงแม่งเลย แต่คนออกไอเดียนี่มันใครวะ
เหมือนเขาไม่มีใครออกไอเดียเลยพี่เหมือนแอบกรีดเลยนะ
แต่อันนี้มันจริงฮะหมายถึงว่ามันจริงฮะ
ผมอ่านมานะพี่
เหรอ ทีมงานทำยังไงเลือดมันก็ไม่ออกใช่ไหมฮะปรากฏว่าแฮนเซนคนที่รับบทเป็น Leatherface เองเนี่ยก็ใช้มีดจริงๆกรีดจริงๆแล้วก็เป็นเลือดจริงๆที่เราได้เห็นในหนังนะครับผมซึ่งนั่นก็คือเสียงกรีดร้องจริงๆของ Marilyn Burns อันนี้เขาเคลมมานะว่าเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใดใช่ไหมฮะเพราะว่ามันก็มีซีนหลายซีนที่นักแสดงเองเนี่ยก็เล่นต่อแม้ว่าตัวเองจะบาดเจ็บนะครับผม เอาละฮะ อันนี้เป็นเกร็ดที่น่าสนใจแล้วกันสำหรับหนังสยองขวัญคลาสสิก ถ้า Halloween นี้คุณไม่รู้ว่าจะดูหนังเรื่องอะไรนะครับผมก็ลองหาหนังเรื่องนี้มาดูแล้วกัน เพราะว่าแต่เตือนนิดหนึ่งว่าต้องมองย้อนกลับไปนะฮะว่านั่นคือหนังปี 1974 แล้วก็เป็นหนัง cult คลาสสิกที่เป็น horror movie ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังสยองขวัญอีกเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับผม เพราะว่าถ้าจะมองหรือว่าตัดสินกันด้วยภาษาของภาพยนตร์ในวันนี้แล้วเนี่ยมันก็อาจจะรู้สึกว่า หลายคนอาจจะมองว่ามันเชย แต่ผมมองว่าณตอนนั้นน่ะแม่งก็โคตรล้ำมากแล้วในแง่ของภาพยนตร์นะฮะในแง่ของภาษาภาพยนตร์เองด้วยก็ดีนะครับผมที่ทำให้ตัวหนังเนี่ยมันดิบและกลายเป็นหนังคัลท์คลาสสิกมาแบบนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของ CultureShake ที่วันนี้กลายเป็น Culture Shock กับผมเต๋อรัฐนันท์กลับมาเจอกันใหม่ที่เพจ ThePeople ตามนี้ฮะ